ครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ ISUZU D-MAX แคปยกสูงที่เป็นตัวเครื่องยนต์ 3.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อกันนะครับ ตัวแคปยกสูงทำการตลาดด้วยกัน 2 เวอร์ชันนะครับ นั่นคือเวอร์ชันตัว V-Cross นะครับทำการตลาดเฉพาะเครื่องยนต์ 3.0 นะ ถ้าเป็นตัว V-Cross ถ้าเป็นตัว Highlander นะครับทำการตลาดเฉพาะเครื่องยนต์ 1.9 เท่านั้นแยกกันทำเลยนะครับ Highlander มีเฉพาะ 1.9 นะครับ แต่ตัว V-Cross มีเฉพาะเครื่องยนต์ 3.0 ถ้าเป็นตัวแคปยกสูงนะ ตัวนี้ราคา 917,000 บาท เป็นตัว V-Cross 3.0 ตัวแคปยกสูงนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ two-tone ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam LED ไฟสูงต่ำในโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED กระจังหน้าขนาดใหญ่ มีรูระบายอากาศไปห้องเครื่อง ISUZU D-MAX เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ มีแอร์ curtain มาให้ช่องลมไปยังเป่าล้อและดิสเบรก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด วิธีการใส่เกียร์ถอยเหยียบคลัตช์ยกวงแหวนนี้ขึ้นออกซ้ายสุดได้ดันที่เกียร์หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอใหม่นะ ของเดิมปี 2023 เป็น 7 นิ้ว ของใหม่เป็น 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบ wireless ตัวนี้เป็นแอร์ธรรมดานะ ตัวนี้ปรับที่ทางลม เป่าหน้าอย่างเดียว เป่าขาและหน้าพร้อมกัน ตัวนี้ก็เป่าขาอย่างเดียว อันนี้ไล่ฝ้าด้านหลัง อันนี้ปรับแรงลม อันนี้ AC ถ้าไม่เปิด AC ไม่เย็นนะ อันนี้ปรับนะครับน้ำยาแอร์ แอร์แบ็กมี 2 ใบ ตัวนี้ก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบหมุน 2H มา 4H ใส่ได้เลยความเร็วไม่เกิน100 4H เนี่ยอยู่รถสนิทถึงใส่ได้ อันนี้ก็ระบบช่วยลงเขา อันนี้ก็รับ terrain mode ตัวนี้ก็ระบบขับเคลื่อนนะครับ diff lock นะครับ มีมาให้ ก็การตกแต่งของคอนโซลเกียร์ก็จะเป็นสีเงินกับสีดำ piano black ตัดสลับกัน ตัวนี้ขวดน้ำและแก้วกาแฟวางได้ อันนี้ก็ soft touch อยู่ตรงนี้เดินได้จริง อันนี้ก็เปิดมาตรงกลางไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ถ้าคุณจะได้แอร์ดิจิตอลนะ คุณต้องเล่นตัว ZP และตัว M คุณจะได้แอร์ดิจิตอลนะครับ ถ้าไม่ใช่ ZP และตัว M ส่วนตัวที่เหลือไม่ว่าจะเป็น X Series หรือตัวเริ่มต้นตอนเดียวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้แอร์ธรรมดาทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็เก๋สองชั้น อันนี้ก็นี่ยังไม่ soft นะ แต่ช่องใส่ของขนาดใหญ่ ตัวนี้มีรัดดีไซน์เป็นกิวๆบางคนเรียกเกล็ดมังกร บางคนเรียกเกล็ดปลาแล้วแต่ อันนี้ก็กรอบแอร์เป็น piano black สีดำ อันนี้ก็ที่ใส่แก้วกาแฟขวดน้ำมาได้สบาย อันนี้ก็แผงของประตูก็จะเป็น อันนี้ hard แข็งๆ อันนี้ก็สีเงิน ตัวนี้ก็สีเงิน สีดำ piano black soft touch อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ soft touch ที่พักแขนเนี่ยได้จริง อันนี้สีดำ piano black กระจกไฟฟ้าแต่ยังไม่ออโต้ ขวดน้ำ1.5 ลิตรไว้ได้สบาย ลำโพงอยู่ตรงนี้ ก็ที่จับโหนขึ้นมี 2 จุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 จุด ส่วนคนขับมีอยู่อันเดียวคือตรงนั้น ไปดูฝั่งคนขับดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง มาเริ่มต้นที่แผงข้างประตู soft touch มี 2 จุดตรงนี้และตรงนี้สีดำ Piano Black กระจกออโต้พร้อมกันหนีบฝั่งคนขับฝั่งเดียว ตัวนี้ก็ล็อกรถปลดล็อกรถ ตัวนี้ก็กดตัวนี้จม กระจกตัวนี้ฝั่งของผู้โดยสารจะไม่สามารถขึ้นลงได้กันเด็กเล่น อันนี้ก็ปรับและพับไฟฟ้า อันนี้ปรับ อันนี้พับ พับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็สีดำ Piano Black อันนี้ก็ขวดน้ำ1.5 ลิตรว่างสบาย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรง อันนี้ก็ใส่เหรียญได้นิดหน่อย อันนี้ก็ระบบการลื่นไถล อันนี้ก็ปรับไฟเวลาด้านหน้ามันเชิดขึ้นก็กด drop ลง ถ้าขนของท้ายนะครับ ท้ายกระบะมันหนักไฟหน้าจะยกแล้วก็กดลง แต่ถ้า ลงเขาก็กดตัวนี้ขึ้น เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น กุญแจเป็นแบบเสียบ ถ้าจะได้ปุ่มสตาร์ทอยู่ในตัว ZP และตัว M อันนี้ก็เปิดปิดไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมือยังไม่ใช่อัตโนมัติ ไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยอยู่ในตัว M ทั้งหมดเลยแอร์แบ็กมี2ใบ ถ้าเป็นตัว M ได้6ใบ อันนี้ก็เป็น ของเพิ่มเสียงลดเสียงปรับ track ตัวนี้ก็จะเป็นรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียง อันนี้ก็ตกแต่งโครเมียมที่สวยเลยพวงมาลัยหุ้มหนังเนินได้จริง อันนี้ก็จะเป็น cruise control ถ้าเป็นตัว Z ZP และ X Series ตัวยกสูง ไม่ว่าจะเป็น cab หรือ4ประตูยกสูงจะได้ cruise control แต่ถ้าเป็นตัว M จะได้ Adaptive Control พร้อม Stop and Go ทั้ง 1.9 และ 3.0 M ได้ Adaptive หมดเลย หน้าจอใหม่นะครับ สวยงาม แต่ยังไม่ใช่ดิจิตอลเต็มระบบนะ ฝั่งซ้ายยังเป็นวัดรอบยังเป็นเข็มอยู่ อันนี้ก็ น้ำมันก็ยังเป็นเข็มอยู่ดิจิตอลเฉพาะตรงกลางเท่านั้น ตัวนี้ก็เบาะ เป็นแบบพูนะครับพูแม็กแล้วก็เจาะรูระบายอากาศ อันนี้ก็เจาะรูจริงระบายอากาศได้ แล้วก็ซับแรงกระแทกได้ เบาะตัวนี้ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ปรับเอนหน้าไปหลัง แล้วก็สไลด์เบาะเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ 6 ระดับ ฝั่งของผู้โดยสารปรับได้ 4 อันนี้ก็ทวนระบบความปลอดภัย มีระบบ ABS EBD BA มีมาให้ ตัวนี้ถุงลมนิรภัย 2 ใบ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์ผู้ช่วยเบรก BOS มีมาให้ ระบบควบคุมการทรงตัว การลื่นไถลมีมาให้ ระบบช่วยขึ้นเขาลงเขามีมาให้ มาในข้างมีมาให้ ตกแต่งด้วยสีเงิน ล้อแม็ก ตัวนี้ให้อะไรมา เดี๋ยวเราพามาดู เป็นยาง Bridgestone Dueler High Terrain ซีรีส์ยาง 2560 R18 เป็นซีรีส์ยางปกติเลย ตัวนี้เป็นหน้าดิสหลังดำนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างหน้าอิสระปีกนกคู่ โช้คแก๊สพร้อมเบรกกันโคลงช่วงล่างด้านหลังแหนบซ้อนนะ ตัวนี้แหนบซ้อนเลย ยางอะไรยังไม่ใช่ล้อแม็กนะ เป็นล้อกระทะนะ สัญลักษณ์4x4พร้อม diff lock ไฟฟ้ามีมาให้ ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเบรกเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวและไฟถอยเป็นแบบหลอดนี่ไฟทับทิม แน่นอนตัวนี้ตัว Z มาทำตัวนี้ก็จะเป็นเปิดฝาท้าย แต่ยังไม่ผ่อนแรงยังไม่มี Easy Lift นะ ตัวท็อปก็ไม่มีนะ ตัวนี้ราคา 917,000 บาทคำว่า ISUZU คำว่า D-MAX เป็นโครเมียมสวยๆเลย น่าเสียดายตัวนี้ยังไม่มีระบบเซ็นเซอร์มาให้นะ ยังขาดอยู่ตรงนี้ เอาไว้เติมรุ่นหน้าแล้วกันเนาะอันนี้ไล่ฝ้ามีเฉพาะด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ราคา 917,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจรถติดต่อที่ 098 289 6888 เชิญที่โชว์รูมนะครับ ISUZU นะครับ ตัวนี้อยู่ที่กันที่กำแพงแสนนะจังหวัดนครปฐมขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยสนใจรถติดต่อที่โชว์รูมได้เลยนะครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ